อ่ะคำถามต่อมานะครับก็ถามว่าเออคำถามนี้น่าสนใจนะอาจารย์นะการซอดาเกาะห์เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยได้รับการปกป้องจากการที่คนอื่นเนี่ยจะทำไม่ดีกับเราเนี่ย ได้หรือไม่อาจารย์
ครับ คือคำถามนี้มาเนี่ยเป็นคำถามคือจริงๆแล้วโดยพื้นฐานของการทำซอดาเกาะห์เนี่ย มันเป็นสิ่งโดยอนุมัติโดยหลักการ
อืม
แล้วก็จะเป็นสาเหตุที่จะ ทำให้เราเนี่ยก็ได้รับความเมตตาจากอัลเลาะห์ตะอาลา
ครับ
แต่ประเด็นมันอยู่มันอยู่ตรงตรงไหนรู้ไหมมันอยู่ตรงที่ว่า เออ
มันจะเป็นเกราะป้องกันไหม
มันมาช่วย มันมามองในประเด็นที่ว่ามันมาช่วย ปกป้องหรือขจัด การอธรรมที่ เรา กำลังได้รับหรือจะได้รับเนี่ยได้หรือไม่
อืม ครับ
ประเด็นอยู่ตรงนี้ต่างหาก
อืม
ทีนี้ เราก็ต้องไปนั่งดูว่าในหลักการเนี่ย เอ่อ เอาพื้นฐานของการของการตอบแทนก่อนแล้วกันนะ
ครับ
อัลลอฮ์บอกว่าฮัลยาซาอุลอิห์ซานอิลัลอิห์ซาน
อืม
นะคืออันเนี้ยบอกว่าการ ตอบแทน ความดีเนี่ย
ครับ
มัน ไม่มีอะไรนอกจาก การได้รับความดี แปลว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำความดีไปเนี่ยผลตอบแทนกลับมามันก็คืออะไร
ความดี
มันก็คือความดีเอาแปลง่ายๆอย่างนี้
อืม
ในหะดีษของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมเนี่ย บอกกับเราชัดเจนพี่น้องอันนี้เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องเอามาช่วยกันในสังคม
ครับ
มันนัฟฟะซาอันมุมินินกุรบะตันมินกรบิดุนยา นัฟฟะซัลลอฮุอันฮุกุรบะตันมินกรบิมินกุรบิยามิลกิยามะห์ ใครก็ตามที่ช่วย นัฟฟะซาอันมุมินินกุรบะตันช่วย ช่วยอะไรฮะปลดนะหรือว่า
ปลดเปลื้อง
ทำให้ความยากลำบากของ มุมินคนหนึ่ง ได้รับการ ผ่อนได้รับการแก้ไข
ครับ
จากการที่เขากำลังทุกข์ยากลำบากในดุนยาเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่านัฟฟะซัลลอฮุอันฮุกุรบะตันมินกุรบิยามิลกิยามะห์
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาคือเขาจะรับการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ นะครับในความยากลำบากในโลกอาคิเราะห์เนี่ยอัลลอฮ์ก็จะช่วยคลี่คลายช่วยปลด
อืม
วะมัยยัสรออะลามุอซิรินใครที่ทำให้ผู้ที่กำลังตกทุกข์ได้ยากได้รับความง่ายได้
อืม
ยัสรอัลลอฮุอะลัยฮิฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์อัลลอฮ์ก็จะให้เขาได้รับสิ่งนั้นตอบแทนทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์
อืม
อัลลอฮ์ก็จะช่วยเหลือเขา วะมันซัตรอมุสลิมันซัตรอฮุลลอฮุฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ใครก็ตามที่ ปกปิด พี่น้องของเขา อันนี้สำคัญนะ
อืม
คำว่าปิดเนี่ยหมายถึงว่าคนคนหนึ่งอาจจะเคยกระทำสิ่งที่เป็นความผิด
ครับ
แล้วเขาก็สำนึก เปลี่ยนแปลง หน้าที่เราคือเราก็จะต้องให้สิ่งนั้นเนี่ยมันอยู่ในวงจำกัด เพราะการเอาความไม่ดีของคนคนหนึ่งไปบอกเนี่ยมันเป็นความผิด แล้วยิ่งเขายุติแล้ว
ครับ
ยิ่งอาจมนุษย์มันมีโอกาสผิดพลาดกัน
อืม
ฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องทำคือมันซาตรอมุสลิมันใครก็ตามที่ปกปิดให้กับพี่น้องมุสลิม
ครับ
ซาตรอฮุลลอฮุฟิดุนยาวัลอาคิเราะห์อัลลอฮ์ก็จะปกปิดในสิ่งที่เป็นความผิดของเขาเนี่ยในอะไรในในในทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ผลมันจะกลับมาสู่ตัวเราด้วย
อืม
สังเกตไหมไอ้ใครที่ชอบประจานคนนู้นคนนี้เนี่ยเดี๋ยววันหนึ่งตัวเองโดนด้วย
ครับ
แต่ใครที่ ทำในสิ่งที่เป็นกรอบแห่งศาสนา แล้วก็อะไรที่มันเป็นความผิดส่วนบุคคลที่มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรในการที่จะต้องเอาไปโพธนาไปบอกไปพูด แล้วก็เข้าสู่กระบวนการแก้ไขยิ่งสิ่งนั้นมันจบมันยุติแล้วเนี่ย แล้วเรา ก็ให้มันอยู่ตรงนั้นอันนี้เป็นหลักการ
อืม
อันนี้เป็นหลักการ
ครับ
แล้วต้องให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่ที่เราเอาความผิดของคนอื่นไปเที่ยวโพธนาไปเที่ยวบอกในขณะที่เอ่อเรื่องนั้นอาจจะจบไปแล้วเรื่องนั้นอาจจะไม่มีอยู่แล้วแต่ว่าสนุกปาก หรือเรายัง
เกินความเป็นจริงไปอีกอืม
มันวันหนึ่ง สิ่งที่มันมากระทบเนี่ยก็คือชีวิตของเราเอง
อืม
แต่ถ้าเราทำอย่างนั้นเนี่ยไอสิ่งที่เราเองไม่อยากจะให้คนอื่นรู้เนี่ยอัลลอฮ์จะช่วยปกปิด
ครับ
ในสิ่งที่เราอาจจะผิดพลาดอะไรไป อันนี้คือหลักการทีนี้เมื่อเราทำอย่างนี้ได้แน่นอนที่สุดเนี่ยผู้ที่ให้การช่วยเหลือเราคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
งั้นโดยหลักการของของศาสนาเนี่ย อะไรที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวที่เราควรจะต้องให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวเนี่ยก็อย่าเข้าไปเกี่ยวข้องซะ
อืม
อย่าอะไรที่มันปิดอยู่แล้วอย่าไปเปิด
ครับ
มันไม่ใช่หลักการ นอกจากมันมันจะนำมาสู่การเยียวยารักษามันมาทำมาสู่การอิสลามการแก้ไข ในสิ่งที่มันจะเป็นประโยชน์จริง
อันนี้เนี่ยศาสนาสนับสนุนมากกว่า
ๆถูกต้องอ่าทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย
อืม
เราก็มาดูซิว่าไอ้ที่ผมยกมาทั้งหมดเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่า ผลแห่งการตอบแทนความดี มันจะเกิดขึ้นด้วยการทำความดี
อืม
เข้าใจไหม
เข้าใจ
ผลแห่งการตอบแทนความดีเนี่ยแล้วก็มันมีคำพูดคำหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าอันยะซะอันยะซะการตอบแทนน่ะมินยินซิลอามัลมันเกิดขึ้นจาก ชนิดแห่งการกระทำ
อืม
ผลตอบแทนมันเกิดขึ้นจากการกระทำที่เราทำ
ครับ
เราทำอะไรไปอะสิ่งที่กระทบกับเรามันจะเป็นสิ่งนั้น
อืม
เข้าใจไหม ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยเขาบอกว่าก็ตอซอฮารชัร วัลกัดรอันอันญะซะมินยินซิลอามัล เขาบอกว่า บทบัญญัติเนี่ยได้ได้ฉายภาพชัดว่าการตอบแทนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากประเภทของการงานที่เราทำทีนี้มาดูต่อ
ครับ
สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ท่านอิบรอฮีมในบัยฮะกีใน ท่านอิหม่ามบัยฮะกีในชุอบิลอีมานจากอิบรอฮีมอันนะคอยได้กล่าวว่า กานูยะเรานะอันนัรรจุลอัลมัซลูมอิซาตะซัดดะกะบิชัยอินดูฟิอาอันฮุ
อืม
เขาบอกว่าบรรดา สลัฟเนี่ย ยาเรานะพวกเขาเหล่านั้นมีความเห็นว่าอันนัรรจุลอัลมัซลูม ว่า คนคนหนึ่งที่ ถูกกระทำถูกอาธรรมเนี่ยอิซาตะซัดดะกะบิชัยอินเมื่อเขาทำการบริจาคสิ่งหนึ่งสิ่งใดดูฟิอาอันฮูเขาจะได้รับการป้องกัน
อืม
จะได้รับการปกป้อง
อันนี้เป็น
คือเป็นสิ่งที่เป็นแนวทางเป็นแนวปฏิบัติของบรรดาสลัฟ
อืม
ในแง่ของการอะไรในแง่ของการทำในสิ่งที่ที่เป็นซอดาเกาะห์
ครับ
นะครับทีนี้เมื่อเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยก็ถือว่าโดยหลักการแล้วนะครับเรา ให้เราทำการเพราะว่าโดยพื้นฐานของการซอดาเกาะห์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีงามไง
ครับ
แต่นี้สิ่งหนึ่งที่มันจะต้องพ่วงมาที่ผมได้ไปอ่านคำอธิบายเนี่ย ในเมื่อในเมื่อ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะตอบแทนให้กับเรา ในสิ่งที่เป็นเป็นผลแห่งการกระทำเนี่ยแน่นอนที่สุดเรากำลังทุกข์ยากลำบากเรื่องอะไรอะ
โอ้หลายเรื่องสิตอนนี้
ใช่ไหม อ่าทีนี้ประเด็นเนี่ยก็คือเรากำลังตกทุกข์ได้ยากลำบากใจในเรื่องของการถูกอาธรรม
อืม
และถามว่าซอดาเกาะห์เป็นความดีไหมเมื่อเป็นความดีเนี่ยความดีที่เราทำอัลลอฮ์ก็จะตอบแทนความดีมาให้กับเราในสิ่งที่เรากำลังเป็นปัญหาอยู่ซึ่งนั่นหมายถึงเรื่องของการอะไรการอาธรรมที่เราได้รับ
อืม อืม
ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย บรรดาสลัฟจึงบอกว่าอันเนี้ย คนที่กำลังถูกซอเลมถ้าเขาได้ทำการบริจาคสิ่งใดก็ตามเนี่ยแน่นอนที่สุดสิ่งที่เขาจะได้รับก็คือการจะได้รับการ ปกป้องในสิ่งที่จะทำให้สิ่งเหล่านั้นมันไม่มาไม่มาอะไรไม่ได้ไม่มากระทบกับเราหรืออาจจะ อาจจะทำให้เรานั้น ไม่ต้องไปประสบกับสิ่งนั้น
ครับ
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้บอกว่า วัตตะกีดะวะตัลมัซลูมฟะอินนะฮูไลซะบัยนะฮูวะบัยนัลลอฮ์ฮิญาบ จงระวัง นะฮะ วัตตะกีดะวะตัลมัซลูม ตักวาเนี่ยมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าเป็นระวัง จะต้องระวังจากการวิงวอนขอของผู้ถูกอาธรรม
อืม
อันนี้ต้องเลยนะต้องกลัวเรื่องนี้นะ
ครับ
ต้องต้องต้องระวังในเรื่องนี้ฟะอินนะฮูไลซะบัยนะฮูวะบัยนัลลอฮ์ฮิญาบเพราะว่ารู้ไหมเพราะระหว่างเขากับอัลลอฮ์มันไม่มีสิ่งปิดกั้น
เป็นสาเหตุที่ดุอาเขาจะถูกตอบรับ
ถูกต้องฉะนั้นเวลาท่านทำซอดาเกาะห์
อืม
ให้ท่านขอดุอาจากอัลลอฮ์ ว่าให้ท่านนั้นได้รับการช่วยเหลือและได้รับสิ่งที่เป็นความยุติธรรมกับชีวิตของท่าน
อืม
ซอดาเกาะห์เป็นความดี
ใช่
ผูกความดีกับการขอต่ออัลลอฮฺตะอาลา
ครับ
ในขณะที่ท่านกำลังเป็นผู้ถูกกระทำหะดีษบอกว่า คนที่เป็นผู้ถูกอาธรรมดุอาเขาจะถูกตอบรับ
อืม
จะเห็นได้ว่ามันมีส่วนที่สอดคล้องกันเห็นเลยเห็นไหม ฉะนั้น คนที่ถูกซอเลม คนที่ถูกอาธรรม อย่างแรกเลยท่านอย่าลืม อัลลอฮ์ทรงยุติธรรม
อืม
อัลลอฮ์ทรงยุติธรรม พระองค์จะคืนสิทธิ์ของท่านให้กับท่าน ไม่ว่าจะอยู่ในดุนยาหรือในอาคิเราะห์ก็ตาม
ครับ
และผู้อาธรรมจะต้องได้รับผลแห่งการกระทำของเขาไม่ว่าจะในดุนยาหรือในอาคิเราะห์ก็ตาม
อืม
ทีนี้เมื่อท่านทำความดี ท่านก็เอาความดีนั้นมาพ่วงกับการขอต่ออัลลอฮฺตะอาลา เพราะว่า ดะวะตุลมัซลูม
อืม
ให้เราให้เราให้เราตระหนักให้เราระวังนะการวิงวอนขอของผู้ถูกอาธรรมเนี่ยเพราะว่ามันไม่มีสิ่งปิดกั้นระหว่างเขากับพระองค์อัลลอฮฺตะอาลา
ครับ
มันแปลว่าดุอาของเขาจะถูกตอบรับ แต่นี้เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย ในมุมของเราในฐานะผู้ถูกกระทำเนี่ยหนึ่งในนั้นคือแนวปฏิบัติของบรรดาสลัฟก็คือ ทำซอดาเกาะห์มากๆแน่นอนที่สุดซอดาเกาะห์เนี่ยจะเป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะช่วย
อืม
ทำให้ท่านได้อยู่ในหนึ่งในคนที่ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ในหลายเรื่องเลยนะ
ครับ
ฉะนั้นเวลาท่าน เจอปัญหาอะไรหรือเวลาที่ท่านประสบอะไรเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ท่านคิดได้แล้วท่านสามารถทำได้คือการทำซอดาเกาะห์ อันนี้คือหลักเลยเพราะซอดาเกาะห์เนี่ยมันจะทำให้
อืม
ชีวิตท่านอยู่ในการดูแลอยู่ในความเมตตาอยู่ในการช่วยเหลือของอัลลอฮ์ตะอาลาท่านกำลังป่วยไข้ใช่ไหมทำซอดาเกาะห์มากๆกำลังทุกข์ยากลำบากใช่ไหมทำซอดาเกาะห์ตามกำลังความสามารถ
อืม
แล้วก็ท่านกำลังมีความเดือดเนื้อร้อนใจใช่ไหมทำซอดาเกาะห์ในการที่จะให้สิ่งเหล่านั้นมาเป็นเหตุเพราะว่าอะไรครับเพราะทางการที่ท่านทำดีเนี่ยผลตอบแทนกลับมาย่อมเป็นความดีอันยะซามินยินซิลอามัล
ความดี อืม
ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย พ่วงกับการที่ท่านขอดุอาจากอัลลอฮ์
ครับ
ขอให้ หนึ่งขอให้เราพ้นจากสภาวะของการเป็นผู้ถูกอาธรรม
อืม
ขอให้ความ อายุติธรรมทั้งหลายมัน จะต้องไม่มาประสบกับชีวิตเราขอให้อัลลอฮ์คุ้มครองเราจากสิ่งเหล่านี้
ครับ
เราสามารถทำได้ นะเราสามารถทำได้ทีนี้เอามาดูอีกอันหนึ่ง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าซาลาซุดะอาวาตินมุสตายาบมุสตายาบาตลาชักกะฟินนี ลาชักกะฟีฮินนะในอันนี้ติรมิซีนะ
อืม
ซาลาซุดะอาวาตินมุสตายามุสตายาบาตุลลาชักกะฟินนีลาชักกะฟีฮินนะ การขอดุอาสามประเภท จะถูกตอบรับโดยไม่มีข้อสงสัยเลยหนึ่งดะวะตุลมัซลูม
อืม
การวิงวอนขอจากผู้ถูกอาธรรมวะดะมะตุลมุซาฟิรการวิงวอนขอของผู้เดินทางวะดะวะตุลวาลิดอาลาวะลาดิฮี
ครับ เดินทาง
การขอของพ่อแม่ให้กับลูก
อืม
อันนี้ต้องระวังกันนะ
ครับ คำพูด
ปากของพ่อแม่เนี่ย จะต้องระวังเวลาพูด คือบางคนเนี่ยเกิดความชิน พูดในทางที่ไม่ดีกับลูก แล้วก็เป็นคำพูดที่ ที่อยู่ในรูปแบบเหมือนดุอา
อืม
อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน ฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะยังไงก็ตามเนี่ยให้พูดในทางที่ดี แล้วขอดุอาให้เขานั้นได้ได้รับในสิ่งที่ดี
ครับ
ได้รับการเปลี่ยนแปลงจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่าอย่าได้พูดเพราะสนองตอบอารมณ์
ตอกย้ำ
อย่า นะเพราะว่าหนึ่ง
ประชดประชันอะไรเงี้ยนะจ๊ะ
หนึ่งในสามนะที่ที่การวิงวอนขอจะจะถูกตอบรับ
อืม
แปลว่าพ่อแม่ขอดีได้ดีไหม
ดี
ฮะดิษบอกถ้าไม่ดีอ่ะ
ก็ไม่ดี
นี่ไง
ไปเจอช่วงจังหวะที่ถูกตอบรับดุอาพอดีเงี้ย
โอ้โห อันนี้
เหนื่อยเลยนะ
ใช่ครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องต้องระมัดระวังฉะนั้นสรุปความก็คือว่าในกรณีที่ ในกรณีที่ท่านจะ หาทางออกหรือว่า ทำให้ไอ้สิ่งที่ท่านทำเนี่ย มันจะได้รับผลตอบแทนแน่นอนที่สุดจาก หะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกแล้วก็บรรดาแนวทางปฏิบัติของบรรดาซะละฟุศอลิฮ์นั้น ก็ได้ได้ชี้ไปในทิศทางเดียวกัน
อืม
เพราะว่า เรายิ่งเราเป็นคนหนึ่งในผู้ที่ถูกอาธรรมเนี่ยเวลาเราขอดุอาจากอัลลอฮ์แล้วเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะตอบรับ ที่สำคัญอย่าเป็นคนที่ไปอาธรรมใครเพราะมันอันตราย
อืมอาจารย์บอกว่ามีแล้วมีฮักกุลอาดัมด้วย
คือมันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่คือระหว่างเรากับอัลลอฮ์เนี่ยแน่นอนที่สุด เราเป็นหนึ่งในบุคคลที่ได้รับสิทธิ์ในการที่อัลลอฮ์จะอภัยโทษตราบใดที่เราไม่มีชีริกต่ออัลลอฮ์ตะอาลาแต่ว่าพอเวลามันเป็นสิทธิของมนุษย์เป็นฮักกุลอาดัมอันนี้เหนื่อยเลย
อืม
ท่านจะมีความสุขกับมันแค่ไหนจะจะมีความรู้สึกว่าได้เปรียบแค่ไหนหรือว่าท่านจะเป็นผู้ครอบครองแค่ไหนก็ตามแต่ท่านนั่นไม่ใช่สิทธิ์ของท่านเนี่ยวันหนึ่งท่านต้องเอาสิ่งนั้นไปคืนเจ้าของเขา
อืม
แล้วมันเป็นเรื่องน่ากลัวที่ว่า ถ้าคืนได้ในดุนยาเนี่ยก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันต้องไปคืนในอาคิเราะห์มันไม่ได้คืนด้วยของสิ่งนั้นแต่มันคืนด้วยอามานที่ท่านทำ
อืม
มันคืนด้วยความดีที่ท่านทำซึ่ง กว่าเราจะได้เก็บเกี่ยวสิ่งที่เป็นความดีของเรา เอาไปใช้ในโลกอาคิเราะห์เพื่อเป็นประโยชน์กับเรากลับต้องเอาสิ่งนั้นไปไปอะไรเอาไปให้บุคคลที่เราเอาทำ
อืม
โอ้โห
ก็เรียกกระปุกความดีรั่วนะจ๊ะ
ใช่ อันนี้น่ากลัว
เตรียมมาอย่างดีเลยร่วงหมดรายทางไปหมดแล้ว
หมดเกลี้ยงเลย บางคนเนี่ยนะโนนอิม อาจจะไม่ได้มีความดีอะไรมากหรอก
อืม
แต่เขาไม่ไปอาธรรมต่อใคร
ครับ
และเขาก็เป็นผู้ถูกกระทำถูกอาธรรม ด้วยเหตุแห่งการเป็นผู้ถูกกระทำถูกอาธรรมนี่แหละในวันอาคิเราะห์เนี่ย
ขอด้วย
เขาได้รับส่วนความดีจากคนที่อาธรรมของเขา
อืม
เป็นเหตุที่ทำให้เขาได้รับสวรรค์ได้
ฝากไว้ที่คนอื่นหมดเลย
มีแต่คนเอามาให้ไง คนนั้นก็เอามาให้คนนี้เอามาให้ฉะนั้นให้เข้าใจว่าอัลลอฮ์ทรงยุติธรรม
อืมดูต่ำต้อยนะในดุนยา
อัลลอฮ์ทรงยุติธรรมไม่ต้องห่วงอัลลอฮ์คืนสิทธิ์ของผู้ถูกอาธรรมแน่นอน
อืม
แต่ว่าด้วยเหตุผลด้วยวิธีการแห่งพระองค์เท่านั้นเอง
ครับ
นะครับ